หลังจากที่เจ้าของตลาดได้ประกาศหาวงดนตรีใหม่เข้าไปเพื่อทำการแสดงอยู่ในตลาด และก็ได้ยกเลิกการแสดงของวงหมอลำเฒ่าไป สุดท้ายก็มีการแบบว่าเข้าใจผิดบักใหญ่เลย มันอาจสิบ่เข้าใจผิดดอก ซุมนี่มันเข้าใจแบบว่าเป็นการกลั่นแกล้งจากอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง มันก็เลยพากันตีโพยตีพาย พากันมาโวยวาย มาใส่ร้ายนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้อง ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เพราะว่ามันมีชื่อชื่อหนึ่ง ชื่อว่าบิ๊กนะ แต่ว่ามันเป็นวงบิ๊กสุรินทร์พี่น้อง มันเป็นวงบิ๊กสุรินทร์ แต่ว่ามันคิดว่าเป็นบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง มันก็เลยพากันโวยวายบักใหญ่เลยว่าพาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ไปกลั่นแกล้งพวกมันว่าซั่นเด้ มันโวยวายว่าจังไดครับพี่น้อง มันโวยวายว่าจังซี่ครับพี่น้อง กระจอกแท้ว่าซั่นเด้ มันว่าน่ะ เอาทัวร์มาลงเจ้าภาพว่าซั่นเด้ เจ้าภาพเขาเป็นคนคัดเลือกเอง เขาเป็นคนเรียกร้องเองนะ และคนอยู่ในตลาดที่เขาไปเบิ่งซุมื้อซุมื้อนี่ เขาบ่เอา เขาบ่เอาหมอลำเฒ่าพี่น้อง เขาบ่เอาหมอลำเฒ่านะ แล้วก็เจ้าภาพเขาเป็นคนเลือกเอง สิมากระจอกแท้กระจอกเธอหาสิแตกติ ว่าเอาทัวร์ไปลงเจ้าภาพว่าซั่นเนี่ย ไม่มีจ้า ไม่มีทัวร์ไปลง และกูไม่รู้ด้วยว่าสถานที่ตรงนั้นอยู่ที่ไหน แต่พอเป็นข่าวเขาก็เลยมาว่าเป็นเพราะวงหมอลำเฒ่าคู่อริของไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาไป เอฟซีเขาก็เลยไปเบิ่งพี่น้อง มันยังว่ากระจอกแท้สูน่ะกระจอก บ่สามารถมัดใจเจ้าภาพได้อะนะ แย่งงานคนอื่น เบ้อ แย่งงานคนอื่นว่าซั่นเด้ ผู้ใดไปแย่งงานสู ใครไปแย่งงานสู กูถามหน่อย บิ๊กสุรินทร์ติ เบ้อ อ้าย สูไปใส่ร้ายบิ๊กสุรินทร์เนี่ย ได้บิ๊กสุรินทร์ไปแย่งอันนี้ติ ไปแย่งไอ้งานคนอื่นติ ชื่อว่าบิ๊กคือกัน อันหนึ่งบิ๊กสุรินทร์ อันหนึ่งบิ๊กไอ้โตเกียว บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สูเป็นบ้าติ ไผสิไปแย่งงานของสู โอ้ย เจ้าภาพเขาเปลี่ยนเอง เงินเขา เขาเปลี่ยนเอง เขาพอใจของเขา เขาเปลี่ยนเองได้ แม่นบ่ครับพี่น้อง แย่งงานคนอื่นแล้วสนับสนุนศิลปินตัวเองเสียบแทน บิ๊กสุรินทร์บ่แม่นศิลปินของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อครับเด้อ บ่แม่นศิลปินของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเด้อครับเด้อ เขาเป็นวงศิลปินวงของเขาเอง บิ๊กสุรินทร์น่ะ บ่องใดกูถามแน่ บัฟฟาโลชัดๆเลยมึงเนี่ย คือโง่คือปึกแท้ กูถามแน่ ขอถามเธอหน่อย นี่แหละ บ่มีข้อมูล บ่มีหยังเลย อยากเอาชนะตะบี้ตะบางตะเบงนะ สุดท้ายก็แพ้เบิดปีเบิดชาตินะ รู้เขารู้เรา รบ 100 ครั้งชนะ 100 ครั้ง แต่มึงไม่รู้เขาไม่รู้เราเลย รบเป็นพันๆ ครั้งมึงก็แพ้ ถ้ามึงสิเป็นจังซี่ จะแข่งกันก็แข่งแบบคุณภาพ เอ้า ของสูมันบ่มีคุณภาพ ของในตู่มันมีคุณภาพอยู่แล้ว ของสูมันบ่มีคุณภาพ เขาเลยบ่เอา มึงเข้าใจบ่ จะแข่งกันก็แข่งแบบคุณภาพ ของสูมันบ่มีคุณภาพ เจ้าภาพเขาเลยบ่เอา ของในตู่มันมีคุณภาพ แต่ว่าขนาดคุณภาพปานนี้เขาเจ้ายังบ่เลือก เขาเจ้าก็ไปเลือกอีกคุณภาพคือกัน ไปเลือกคุณภาพกว่า ก็คือบิ๊กสุรินทร์ สูก็ปึกแท้ สูก็โง่แท้ นะ ของสูมันไม่มีคุณภาพอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย ความเป็นคุณภาพมันไม่มีเลย กูจะบอกให้ จักวงไหนล่ะ เว้าอยู่เลยดิ ของหมอลำเฒ่าว่าซั่นนี่ จักเป็นวงใดข้อยก็บ่ฮู้กัน แต่เล่นวิธีสกปรกแบบนี้รู้เลย อุ้ย เล่นวิธีสกปรก ผู้ใดไปเล่นวิธีสกปรก ฮะ นี่ไงมึงไม่มีมันสมองไง ดีแต่ให้เขาเอาหญ้ามายัดปาก ดีแต่ให้เขาสนตะไคร้ เอาเชือกมาสนตะไคร้ ดึงไปสแต็กหญ้าตรงไหนก็ดึงไป เพราะว่ามึงมันปึกไง มึงมันโง่ไง เล่นแต่วิธีสกปรกว่าซั่นเด้ สูน่ะเล่นวิธีสกปรกใส่เฮตู่ เฮตู่ยังบ่ว่าเลย เฮตู่ยังบ่ได้สิไปสิอ่อนนำสูเลยนะ คนที่เล่นวิธีสกปรกคือพวกสู พวกเฮตู่บ่เคยไปเล่นวิธีสกปรกกับสูดอก กูสิบอกให้ ยอมรับความเป็นจริงนะว่าสูกับกระแสตกแล้ว บ่มีผู้ใดเอาสู สูมันผิดคายอ้อ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง ศิลปินที่คุณชื่นชอบไม่มีคุณภาพพอ เอ้ย ของสูติ ของสูติ โอ้ย เดี๋ยวก็จุ๊บ เดี๋ยวก็จุ๊บ เดี๋ยวก็หอมแก้ม เดี๋ยวก็อีหยังก็ เดี๋ยวก็อะไร อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย อันนั้น อันเนี้ย ย่างอ้อมเวทีแล้วก็ปานแบบไอ้อีโมงซ้อนผ้า ตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ระวังดีๆ เขาจะตีหัวแตก หันแม่พี่น้อง เคยเห็นบ่ พวกเจ้าเคยเล่นบ่ ปานเล่นเฮียนน้อยล่ะพี่น้องนะ อีโมงซ้อนผ้า ตุ๊กตาอยู่ข้างหลังอะ แบบเคยเล่นบ่ จ้ำเจีย มะเขือเปาะแปะ กระเทาะหน้าแว่น พายเรืออ่อนแอนนะ สาวๆ หนุ่มๆ อาบน้ำท่าไหนล่ะพี่น้อง พวกเจ้าเคยเล่นบ่ นั่นแหละ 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 มันเล่นกันจังซั่นแหละ โอ้ย คุณซุมคุณภาพไง คุณภาพหลวง คุณภาพทำแม่มึงอะล่ะ คุณภาพทำพ่อซัวล่ะ <laughs> ฟังในตู่บ่มีคุณภาพดอก แต่ว่าทั้งในตู่เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดละครเวทงเวที เฮ็ดไลฟ์สตรีมไลฟ์น่ะ เบิดไปเที่ยละเกือบล้าน ตั้งหลายแสน ของสูเท่าไหร่ หลักหมื่น โอ้ย เอ้ย แต่ลงพาย ยังก็พายประดับช้างประดับฉากก็ได้ไปหาเอานำศาลพระภูมิ เอาหานำต้นโพธิ์มา ผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะ <laughs> กระจอกบอกว่าเจ๋งสูน่ะ เอ้ย นะ เอ้ย ไม่มีคุณภาพพอที่จะเปรียบเทียบกับเขาเลย ใช้วิธีหมาหมู่ สูนั่นแหละใช้วิธีหมาหมู่ ไปรุมฮอดพ่อใหญ่ดอซอ ไปรุมฮอดไอ้ยายบ่พอ เออ เห็นบ่ นั่นแหละ สูมันบ่มีคุณภาพ หม่องใดสูหม่องใดคุณภาพแน่น่ะ ซุมื้อนี่ผิดคายอ้อเสียงก็บ่มี เสียงขาดๆ หายๆ น่ะ <laughs> กระจอก บอกว่าจังได๋ บอกว่าเจ๋งบ่ บอกว่ามีคุณภาพบ่ บ่มีผู้ใดเก่งกว่าแม่สูหั่นล่ะ เออ ก็ซั่นน่ะ เออ <laughs> วิธีหมาหมู่ว่าติ บ่แม่นสูติ แต่ก่อนพากันเอามารุมตึมตำตึมตำ สุดท้ายเขาพากันเซย บ่มีไผสนใจ เออ เฮ็ดหยังบ่ได้ สุดท้ายก็เลยพากันแตกสะแตกซ้าย แตกมาแล้ว แถแถด แตกสะแหลกขาด กระเด็นกระดอนออกไปซุหม่องซุบ่อนนั่นน่ะ เอ้ย อย่ามากระจอกนำหมู่นี่ เออ แม่นบ่พี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง เบิ่งเอาโลด พวกไอ้เถียงบ่สู้นะ ไอ้เถียงไม่สู้ขู่จะฟ้องอะนะ พวกหมู่นี้ เถียงไม่สู้ขู่จะแบบ เออ แบบว่าไอ้หยังก่อ ฉันโดน ฉันถูกกระทำ ฉันถูกกระทำอะนะ เอ้ย เอาความจริงมาคุยกันท้าว เออ เอาความจริงมาคุยกัน ยายเอ้ย นะ จักสิกระจอกปานนั้น เออ บ่มีผู้ใดหมาหมู่ดอก สูเฮ็ดตัวสูเอง เออ สูเอาไอ้ศักดิ์ศรีสู สูเอาตัวสูมาให้หมาแทะ เออ มาให้ใส่ตู้เหยียบนะ พวกกระจอก อย่ามาเว้า อย่ามาเว้าว่าเจ้าของเจ๋ง ไปเบิ่งแน่น่ะ ไปทางใดก็มีแต่คนฮากแอฮากแอใส่ เอ้ย กูต้องเงือดหลาย เฮ้ย ซุมปอบสู